ไพ่ยิปซีกับไพ่ออราเคิลมีความแตกต่างกันยังไง วันนี้เราจะมาดูกันนะครับ โดยที่ข้อ1นะไพ่ยิปซีเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เราคุ้นตาที่เราใช้กันบ่อยๆนะก็จะมีลักษณะแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยที่เราเจออยู่มีประวัติมามากกว่า 500 ปีแล้วมาจากกลุ่มที่เรามักจะเรียกว่าชาวยิปซี ซึ่งคำว่ายิปซีเนี่ยจริงๆก็เป็นคำเหยียดๆหน่อยนะเป็นคำที่ไม่ค่อยสุภาพ บางครั้งเราจะเรียกว่าไพ่ทาโร่หรือทารอตนะครับซึ่งมันมีลักษณะที่เป็นลักษณะของชาวอินเดียที่มีการอพยพย้ายถิ่นมาเรื่อยๆ แล้วก็หาเลี้ยงชีพโดยการดูดวงบ้าง ทำนู่นทำนี่เลี้ยงสัตว์อะไรบ้าง แล้วก็มีการเคลื่อนย้ายกันมาตลอดเวลานะเข้ามาในยุโรปมีประวัติมามากกว่า 500 ปี แล้วก็มาโด่งดังตอนที่มาเข้าในราชสำนักของ ฝรั่งเศส แล้วก็ ทำให้ ชุมชน ทำให้คนชั้นสูงได้รู้จักแล้วก็แพร่หลายไปในตอนนั้น แต่ว่าจริงๆเนี่ยไพ่สำรับแรกนะก็อาจจะมีเริ่มต้นจากที่อิตาลีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ว่ากันไปนะแต่สำหรับในส่วนของไพ่ออราเคิลไพ่ออราเคิลเนี่ยก็คือจะเป็นไพ่ที่ฟรีสไตล์มากๆนะครับ เป็นไพ่ที่มีการเกิดขึ้นมาใหม่ในช่วงศตวรรษที่ 20 นะครับ ประมาณ100 กว่าปีที่ผ่านมา แล้วก็ตัวของ ไพ่ออราเคิลเนี่ยก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้าง แล้วแต่จินตนาการของคนที่ออกแบบไพ่นะครับ เป็นแล้วแต่จินตนาการของผู้ที่ทำการ create หรือ วาดภาพของไพ่อันนั้นออกมา อย่างเช่นไพ่สำรับนี้เป็นไพ่ God and Goddess นะครับ ซึ่งเป็นไพ่เกี่ยวกับเทพเจ้าของฮินดู มีหลายองค์นะครับ แล้วก็ สิ่งที่มีความแตกต่างกันก็คือตัวของไพ่ยิปซีเนี่ยจะมี 78 ใบ จะ fix ไว้เลยที่ 78 ใบ 78 ใบก็คือมี Major Arcana 22 ใบ แล้วก็มี Minor Arcana 56 ใบ เป็น 2 สำรับที่อยู่ในสำรับเดียวกันนะครับ ซึ่ง ไพ่ตัวของไพ่ยิปซีเนี่ย ก็ fix อยู่ที่ 78 แต่ว่าสามารถที่จะดีไซน์หมายถึงมีจิตรกรหรือคนที่วาดภาพดีไซน์ออกมาเป็นแบบต่างๆได้ แต่ยังไงมันก็จะต้องเป็น 78 ใบอยู่แบบนี้ มี Major 22 แล้วก็ Minor อีก 56 แต่สำหรับในส่วนของไพ่ Oracle นะครับ ไพ่ Oracle เนี่ย ก็จะ ฟรีสไตล์อีกเหมือนกัน ความฟรีสไตล์ ของ ผู้ คิดค้นขึ้นมานะ ก็จะแล้วแต่เลยว่าจะมีกี่ใบอย่างเช่น ถ้าเป็นสำรับนี้ก็จะมี 52 ใบนะครับ ที่เป็น God and Goddess อันนี้เป็นกีตาก็คือภควัตคีตา หรือว่า มหาภารตะ อันนี้ก็จะเป็น56ใบอ๋อไม่ใช่68 68 68นะครับ อันนี้68ใบแล้วก็ อันนี้เป็นไพ่เรื่องราวเล่าเรื่องราวของมหาภารตะวิธีการในการใช้ทำนายก็คือเราผูกโยงเรื่องเช่นมีคำถามอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ จินตนาการกับเหตุการณ์ที่เกิดในตอนนั้นอย่างเช่นสมมุติว่าอย่างอันนี้ เรื่อง equal vision เขาจะมี keyword ให้นะครับมี keyword ให้แล้วเราก็จะต้องจินตนาการผูกเรื่องราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนั้นซึ่งตัวของไพ่ Oracle เนี่ยก็จะมีหลากหลายเต็มไปหมดอาจจะเป็นรูปแมวเป็นเรื่องของความรักเป็นเรื่องของ Fairy Tale เป็นเรื่องของ Rainbow เป็นเรื่องของบ้านผีสิงเรื่องของแล้วแต่ Harry Potter อะไรก็มีนะ ก็แล้วแต่ว่าจะจินตนาการ ไปอย่างไรแล้วก็ผู้ที่ดู หรือหมอดูเนี่ยก็จะต้องจินตนาการผูกเรื่องราวกับคำถามนั้น แล้วก็ตอบคำถามไปนะครับวิธีการใช้นะครับอันที่3นะอันที่3ละอันที่3ก็คือเรื่องของวิธีการใช้เนี่ยปกติเนี่ย ในส่วนของไพ่ยิปซีไพ่ยิปซีจะมี pattern ในเรื่องของการวางไพ่ ที่จะมีความการใช้แบบ Celtic Cross หรือว่าการวางกี่แบบกี่แบบแล้วก็มีการโยงเรื่องราวที่เป็น pattern ที่มีความชัดเจน ชัดเจนแล้วก็สามารถที่จะ ใช้ในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องต่างๆนะครับสามารถที่จะใช้ตัวของไพ่ยิปซีในการวาง pattern แล้วก็ดูได้ส่วนในเรื่องของไพ่ Oracle นะครับอันเนี้ยขึ้นอยู่กับจินตนาการของผู้ใช้อีกเหมือนกันนะว่าบางคนจะใช้แบบไหนเช่นบางคนจะเป็นการใช้ตอบคำถามแบบใบเดียวก็ได้หรือว่า create แบบไหนค่อนข้างฟรีสไตล์เลยเป็นปลายเปิดมากในการใช้งานนะครับปลายเปิดมากก็คืออาจจะแบบ ถามเป็นคำถามเดียวแล้วก็ตอบมาก็ได้นะแล้วก็ โดยปกตินะครับโดยตัวของผมเองเนี่ยผมมักจะชอบใช้ในส่วนของ ไพ่ยิปซีมากกว่าเพราะว่าในวิธีการทำนายของส่วนตัวนะก็จะใช้ลักษณะของการ สร้างไพ่1ใบให้เป็น1บุคคล ซึ่ง1บุคคลนั้นน่ะเขาจะมี ชีวิตมีจิตวิญญาณมี ชีวิตส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพหรือว่า พื้นเพเบื้องหลังของเขาอนาคตของเขานะครับก่อนที่จะมาเป็นภาพนี้หลังจากภาพนี้ไปแล้วในอนาคตหรือว่าความรู้สึกนึกคิดอะไรเนี่ยผมจะสร้างให้เป็นบุคคลขึ้นมาหนึ่งบุคคลในภาพนี้แล้วก็ใช้จิตวิญญาณสัมผัสเข้าไปในภาพแล้วก็ใช้การทำนาย นะครับมันก็จะได้ขอบเขตในการทำนายเนี่ยกว้างออกไปแล้วก็ค่อนข้างมีแพทเทิร์นที่ สามารถสืบต่อถ่ายทอดกันได้ส่วนในไพ่ออราเคิลก็ฟรีสไตล์อีกเหมือนกันนะครับแล้วแต่จินตนาการของผู้ที่ใช้ผู้ที่ทำนายในตอนนั้นว่าสัมผัสกับความรู้สึกอะไรได้บ้างที่เกี่ยวข้องหรือผูกโยงเรื่องกับคำถามนะแล้วก็ รูปแบบของไพ่ออราเคิล ก็มีหลายแบบอีกหลายแบบหลายอย่างอีกนะครับก็อย่างอันนี้เป็นอีจิงอีจิงก็ถือว่าเป็นไพ่ออราเคิลอีกแบบหนึ่งนะครับไพ่ออราเคิลของอีจิงก็จะมี64ใบอันนี้ก็จะ ภาพก็จะเป็นข่วยอันนี้เรียกว่าข่วยนะครับก็คือจะมี64ข่วยเป็นหลักภาพมันจะเป็นแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องรู้จักข่วยให้ ครบก่อนนะ รู้จักแล้วก็เรียนรู้เรื่องของข่วยเรื่องของสัตว์จีนแบบนี้ให้ครบถ้วนถึงจะทำนายได้เรียกว่ามันค่อนข้างฟรีสไตล์นั่นแหละฟรีสไตล์ในการทำนายว่าจะเอาแบบไหนส่วนตัวผมเองอ่ะผม อย่างที่บอกว่าผมชอบใช้ในตัวไพ่ยิปซีมากกว่าเพราะว่า ตัวเองดึงรายละเอียดในไพ่ยิปซีได้ทุกแง่มุมได้มากกว่านะครับแต่ว่าถ้าใครที่ถนัดขึ้นอยู่กับความถนัดนะเรียกว่าขึ้นอยู่กับการฝึกฝนของนักทำนายว่าตัวเองคุยกับไพ่อันไหนบ่อยที่สุด ซึ่งถ้าการคุยบ่อยเหมือนกับเรารู้จักเพื่อนอ่ะถ้าเรายิ่งคุยกับเขาบ่อยเราก็จะรู้จักเขาบ่อยเขามีนิสัยยังไง เราจะเรียนรู้เขาได้บ่อย มากขึ้นเรียนรู้เขาได้ลึกมากขึ้นนะก็ เรียกว่าความแม่นยำแบบไหนดีที่สุดความแม่นยำขึ้นอยู่กับว่าเราคุยกับใครบ่อยเราก็จะรู้จักสิ่งนั้นได้บ่อย รู้จักสิ่งนั้นได้ลึกขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ก็แบบไหนก็ได้แล้วแต่ความชอบ นะครับทั้งสองแบบนี้ใช้เป็นเครื่องมือในการช่วยเหลือหรือให้คำตอบแนะนำในการหาคำตอบได้ดีมากๆเพราะว่ามันเป็นดึงส่วนหนึ่งคือดึงจากจินตนาการสองคือใช้พลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมาช่วย support ในการให้คำแนะนำได้ด้วยแต่สิ่งสำคัญก็คือต้องมีจิตที่อยากที่จะช่วยเขาจริงๆนะครับอย่าไปสร้างปัญหาให้เขามากขึ้นนะ ถ้าสร้างปัญหาให้มากขึ้นเนี่ยก็ไม่ค่อยถูกต้องแล้วไม่ว่าจะเป็น สำรับไหนมันก็จะไม่โอเคทั้งนั้นแหละครับ